ขอแนะนำร้านอาหารปลานะคะ Rainbow Trout ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีความเฉพาะนะคะ น่าไปรับประทานมากนะคะ มีคุณยายทำกับข้าวคือแบบอร่อยมากค่ะ คือเราชอบในความว่าเนื้อของปลานะคะ แล้วก็ บรรยากาศของร้านนะคะ เต็มไปด้วยแบบลักษณะเหมือนอบอุ่น แล้วก็มีปรัชญานะคะ แล้วก็มีรอบๆนี่คือจะมีรูปปลา Rainbow Trout แบบต่างๆให้ดู เขาบอกว่าในเดือนเมษาที่นี่ก็จะคึกคักไปด้วยประชาชนที่มาตกปลา แล้วก็น่าจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะที่น่าสนใจ
บ่ายโมงห้าสิบสองแล้วนะคะก็ เพิ่งจะได้กินอาหารมื้อแรกนะคะ
แต่เข้มเหรอปะ
ไม่คือแบบ
แกมาถ่ายดูหน่อย
อันนี้ก็คือ
อยากกินอันที่เส้นเล็กลงมาหน่อยมัน
ดิว่า
ปลา
ต้องเอิ้นว่าอะไร
โซบะ
โซบะ
ก็คือเป็น
ที่มันมีสีน้ำตาลน้ำตาลน่ะ
ที่ไม่ใช่เมื่อคืนอะ
ไม่ใช่อันนั้นราเมง
ปลาเทราย่างนะคะ
แกมันมีอะไรโซบะนะเมื่อกี้
ร้อนๆเลยกับข้าวแล้วก็มีผักเคียงนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำซุปนะคะ
แต่ขอบอกว่าเค็มค่ะ
อันนี้เป็นข้าวค่ะ ปลาย่างเกลือค่ะ
เค็มจริงๆค่ะเขาบอก
แซ่บไหมล่ะ แต่จะได้กินนะอืมกินกับข้าว
ต้องกินกับข้าวอ่ะ
น้ำซุปตรงนี้นะคะ
อืมอันนี้
แกต้อง
แล้วก็อีกคนนึง
น่ากิน
ขูดเปลือกมันออก
ก็สั่งอูด้งเป็ดนะคะ
คุณเน้นๆว่ามึง
อร่อยค่ะ
ออกทั้งเปลือกนะเออนั่นแหละขูดออก
เอาต้องเอาเปลือกแกออก
อร่อยแต่เค็มค่ะ
อย่างนั้นน่ะ
เค็ม <laughs> ขูดออกก่อน นี่คือของดิฉันนะคะ โอ้โห มีแหงมากเสียงแกมีแหงมากเลย
มีแหง มีแหง
เสียงสดของคุณแม่นะคะ แม่ใหญ่เป็นไง มีแหง พูดเสียง เพื่อนได้กินอูด้ง สมใจเพื่อนแหงค่ะ เพื่อนมากินอยู่ที่เฮอริเทจเลยนะคะ
เพิ่นหนาวหลายเมื่อกี้
เออ
หนาวจนขี้มูกย้อย
มื้อเที่ยงนะคะ
โอ้ยหนาว มือจะแข็งหมดแล้วนี่
อุณหภูมิเท่าไหร่นะลบสองเหรอ อุณหภูมิสององศาใช่ไหม อุณหภูมิตอนนี้สององศานะคะ อยู่ที่ทะเลสาบ เค
ชื่ออะไรนะ
เคงอน
พวกแกนั่งลง
แล้วก็มีทะเลสาบแล้วก็มีภูเขา
เดินเล่นก่อนไปขึ้นรถกลับนะคะ บริเวณป้ายรถจะต้องไปขึ้นในกรอบที่เราซื้อตั๋วนะคะ ถ้าออกนอกป้ายนั้นคือต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณทะเลสาบและจุดที่เราไปรอรถนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ บริเวณด้านล่างที่เป็นจุดชมวิวที่ ยี่สิบสี่ คือจุดนี้ห้ามพลาดเลยคือสวยมาก ถ้าไปฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะ น่าไปมากเลยค่ะ นี่ดูข้างล่างคือจะแบบบรรยากาศสวยมากค่ะ